เสียหายหนักค่ะไฟดับทั้งหมู่บ้านดับทั้งตลาดพอไปตรวจดูเจอแล้วค่ะ2ตัวต้นเรื่อง
อ๋อ
เป็นนกเอี้ยง2ตัวค่ะจิกกันอยู่บนสายไฟแล้วทำไฟช็อตดับทั้งตลาดเลยค่ะ ไฟไหม้สายไฟอ่ะ
ไหม้แล้วรอบนะครับอันนี้ไหม้รอบสองเลยครับ
เลี้ยวซ้ายไปเลยครับอ๋อเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวไม่ได้แล้ว
นี่ครับรถนะครับ ไม่รู้รถใครครับ
ไฟดับทั้งตลาดค่ะแล้วเปลวไฟมันก็ร่วงลงมาข้างล่าง
กี้ไหม้แล้วรอบนะครับอันนี้ไหม้รอบสองเลยครับ
เหมือนมันละลายจากความร้อนข้างล่างก็ยังมีรถจอดอยู่นะคะมีถังขยะพลาสติกวางอยู่ด้วยเดือดร้อนกันไปหมดเลยค่ะชาวบ้านเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยรีบแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหน่อยให้มาตรวจเหตุตรงหน้าวงเวียนในอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะพอเข้าไปตรวจสอบดูอ๋อเจอต้นเรื่องแล้ว นกเอี้ยง2ตัว ถูกไฟเผาไหม้เกรียมค่ะร่วงอยู่ด้านล่างของเสาไฟ เหมือนมันทะเลาะกันนะคะมีคนเห็นนกเอี้ยง2ตัวทะเลาะจิกกันไปจิกกันมาแต่จุดที่ทะเลาะอ่ะคือยืนอยู่บนสายไฟทั้งคู่จิกไปจิกมาไม่รู้ยังไงอยู่ๆหม้อแปลงระเบิดตุ้มนกเอี้ยงถูกไฟคลอกร่วงลงมาอยู่ข้างล่างแล้วพอหม้อแปลงระเบิดไฟก็ลามไปติดที่สายไฟค่ะสะเก็ดไฟร่วงลงมาไฟดับทั้งตลาดเลยแล้วเกิดไฟฟ้าลัดวงจรด้วยลองฟังจากชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์แล้วยืนยันค่ะว่าต้นเหตุมาจากนกผู้ชายเสื้อดำ
สองตัว
ได้ยินครับได้ยิน
อ๋อดังไปกี่ครั้งอ่ะพี่
ดังครั้งเดียวครั้งเดียวครับ
อ๋อไฟเป็นลุกยังไงอ่ะพี่ตอนนั้น
เบื้องต้นมันระเบิดก่อน
อ๋อระเบิดก่อน
ครับระเบิดก่อนแล้วก็รถไฟ
สาเหตุเกิดจากอะไรรู้ป่ะพี่
เบื้องต้นที่เห็นเขาบอกเป็นนกเอี้ยง มีนกเอี้ยงตายอยู่สองตัว
อ๋อ อ๋อสองตัวเหรอ
ครับคาดว่านก
สาเหตุเกิดจากนกเอี้ยงไง
เอี้ยงนกเอี้ยง
อ๋อแล้วไฟมันไหม้เสาหรือไงพี่
ใช่ครับไฟไหม้เสาอยู่
อ๋อ
หลังจากที่ดับไฟได้นะคะการไฟฟ้าเอารถกระเช้าไปตรวจสอบแล้วก็ซ่อมแซมดู1ชั่วโมงค่ะกว่าจะซ่อมแซมกลับมาจ่ายไฟได้ตามปกติ
จากแค่นกสองตัว
ยังจ่ายไฟได้ตามปกตินะคะแต่เสาต้นนั้นมันจะมีสายเคเบิลสายสื่อสารอยู่เดี๋ยวต้องประสานกับบริษัทเอกชนน่ะมาตรวจสอบเพิ่มเติมด้วย
เออ ไม่แล้วเป็นเอี้ยงเหมือนกันยังทะเลาะกันอีกนะแล้วทำเดือดร้อน
ใช่ค่ะแล้วไปทะเลาะกันตรงใกล้ๆหม้อแปลงมันเลยระเบิดเลย
โอ้ คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ